ถ้าบุญจริงๆแล้วโดยรากศัพท์แล้วมันแปลว่าการชำระ จิตเลย มันชำระกิเลสชำระสันดานชำระไอ้ตัวสัญชาตินั่นแหละ ตัวสัญชาติตัวที่มัน ตกผลึกมันเป็น กิเลสตั้งแต่หยาบจนถึงอนุสัยเนี่ยแหละ ทีนี้เมื่ออวิชชาไม่ได้ชำระ แต่มันก็รู้ความดีความชั่ว คนเรานี่สัญชาตญาณของคนก็พอมีว่าไม่ใช่สัญชาต สัมปชัญญะปัญญาก็พอรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วก็พยายามอยากเป็นคนดี พัฒนาตนเองอยู่ ก็ได้ดีแต่เป็นดีโลกี นี่เป็นขั้นตอนหนึ่ง นะ เป็นดีขั้นโลกี ก็สร้างความ ความตกผลึกให้กับจิตเหมือนกัน จิตก็สั่งสมความดีนั้นลงไปลงไปลงไป โดยไม่ได้รู้ รากฐานของตัวกิเลส แต่เพียงว่าพยายามรู้พฤติกรรมดีเป็นอย่างไรก็สร้างความดีพยายามบังคับตนเองให้สร้างความดีความไม่ดีหยุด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 กดข่มเลิกเลิกเลิกสั่งสมลงไปลงไปมันก็มีผล สั่งสม มันไม่ถาวรเพราะไม่ได้ล้างรากเหง้า ไม่ได้เลิกไม่ได้ละไม่ได้ล้างไม่ได้กำจัด ตัวจิตเลย จึงเรียกว่าไม่เป็นปรมัตถธรรมหรือไม่เป็นโลกุตตรธรรม